สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเหรียญครูบาพรหมมานะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับหรือว่าเหรียญฮิปปี้นะครับสร้างเนื้อเดียวนะฝาบาทเหลืองๆเนี่ยนะครับ นะครับประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ นะครับ ที่เรียกว่าเหรียญฮิปปี้เพราะว่าครูบา ช่างได้แกะนะครับ ตอนที่เอารูปครูบามาเนี่ยเป็นยังมีเส้นผมมี ยังไม่ได้ปลงผมออกนะครับผมยังยาวอยู่นะครับก็เลยเรียกว่าฮิปปี้นะครับ นะ เหรียญก็จะมีความคมชัดนะครับตะแคงข้างเนี่ยก็จะ เห็นไหม เนี่ยนะครับเส้นวิ่งเนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะ นี่นะครับหกรอบนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ เห็นไหมตะแคงทั้งหน้าทั้งหลังเห็นไหมครับมีเส้นวิ่งนะครับ คมๆนะครับ ไปดูขอบข้างทางขวามือนะ ประมาณนี้นะ นะครับไม่ทันแคปไว้ได้นะครับนี่ซ้ายมือนะครับซ้ายมือเรานะ แบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ก็ตอนนี้ก็เล่นหากันสักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทสองพันอะไรเงี้ยนะครับนะ นะครับใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line id S I G U N C M นะ S I G U N C M นะครับขอบคุณครับ